สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายต้อย สตอรี่นะคะ วันนี้เราจะพามาชม วิธีการทำคลอดน้องวัวที่คลอดเองไม่ได้นะคะ ว่าเราจะต้องทำแบบไหนได้บ้าง เป็นแม่วัวสาวท้องแรกนะคะ คลอดก็เลยลำบากนิดนึง ต้องใช้สามคนช่วย แต่ต้องเอาคนที่เขาชำนาญจริงๆ เขาเป็นปศุสัตว์หมู่บ้านที่คอยผสมเทียมแล้วเขาก็ชำนาญในเรื่องแบบนี้ด้วย ก็เลยให้น้องเขามาดูแลให้ แต่ตอนนี้ก็ได้แล้ว น้องจะคลอดแล้ว กว่าจะได้เราก็ต้องลุ้นกันช่วยกัน คอยระวัง เพราะว่า กลัวน้องจะตกถึงพื้นคอยประคอง ตัวน้องใหญ่ลูกเขาใหญ่ก็ก็เลยคลอดลำบาก แล้วอีกอย่างก็เป็นแม่วัวสาวด้วยก็เลยลำบากนิดนึง สงสารน้องเขา สงสารน้องวัว แต่ตอนนี้ก็ลูกออกมาก็ปลอดภัยแล้วค่ะ ตัวใหญ่มากเลยจนแม่วัวคลอดไม่ได้ สงสารเขาจริงๆ อันนี้การที่เราจะช่วยก็คือต้องเอาเชือกมามัดที่ปลายเท้าตามที่เห็นในคลิปแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นก็เราจะดึงไม่ได้เพราะว่ามันลื่น ก็เลยต้องใช้เพือกที่ต้องเป็นเส้นที่นิ่มๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอามาผูกขาแล้วก็ช่วยดึง ก็ได้ถามแล้วว่ามันจะ เป็นอะไรไหมกับขาของน้องวัวที่คลอดว่า มันจะหักหรือเปล่า หรือว่ามันจะถลอกอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเลย ทำได้ เพราะขาน้องก็ออกแล้ว แต่ว่าคลอดเองไม่ได้เลยต้องช่วย เราก็เอาเศษผ้า มาเช็ดตัวให้เขาทำความสะอาดให้เขา มันจะได้แห้งเร็ว แล้วเราก็จะปล่อย ให้แม่วัวเขามาทำความสะอาดลูกเขาอีกทีหนึ่ง เขาก็จะมาเลียตามตัวของลูกวัว เพื่อที่จะให้น้ำคร่ำที่ติดตัวน้องแห้ง แล้วก็เขาก็จะได้แข็งแรงแล้วก็ลุกขึ้นได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยายต้อย สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ